เอิ่มทุกคนครับผมมีปัญหากับ คนทางบ้านแล้วครับ คือ ผู้ติดตาม คือผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้คือ ผมลงคลิปผู้ติดตามเท่าเดิมใช่ไหม และปกติ ซึ่งพอผมลงคลิปนั้นไปผู้ติดตาม หกร้อยหกสิบ แต่มาลดเหลือ มาลดเหลือ ตอนนั้นหกร้อยหกสิบ แต่ตอนนี้มาลดเหลือหกร้อยห้าสิบแปด เพื่อ มึงไม่ชอบคลิปนี้ใช่ไหม อ่ะ มึงจะให้กูลบหรือยังไง ให้กูลบ คือผมจะงงอีกอย่างนะ ว่า เอิ่มคนที่ติดตามผมน่าจะเป็นคนฝรั่ง เชื่อผมดิ คลิปนี้น่าจะไม่ใช่ โอเค ถ้ามึงเลิกติดตามนะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีใครติดตาม โอเค ถ้าไม่มีใครติดตามไม่เป็นไร ไม่กดไลค์ไม่เป็นอะไร แล้วแต่ แล้วแต่พวกเองนะที่ไม่อยากกด ซึ่งผม มีเวลาว่างก็อยู่ก็จริง แต่ไม่มีอะไรลงแค่นั้น แล้วมึงจะเลิกติดตามทำ บ้านหาพ่องมึงตายทุย เออไม่ด่าเขาแบบนั้นดีกว่า เดี๋ยวเขามาฟ้องกูอีก อ่ะ มันเป็นปัญหาตรงไหน ผมก็ก๊อปรูปคนอื่นไปทั่ว แต่ผมก็ไม่ได้ผิดเสมอนะ อืม ไม่รู้ว่ามีใครดูหรือเปล่า
They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They mean so much to me, I'm losing touch, get me? Served on a silver platter, ask for seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facade, six feet off the ground, at all times I think I'm feeling odd.
กูอยากตายกับพวกมึงคือ
Much to me, I'm losing touch, get me? Served on a silver platter.
มึงไม่ชอบคลิปนี้ใช่ไหม
They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They mean so much to me, I'm losing touch.
อ่า คลิปนี้ผมจะลบนะ เพราะว่า คนกดแย่และผู้ติดตามลดลงเหลือหกร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นแล้วฝากติดตามผมด้วย ถ้ารังเกียจผมหรือว่ายังไงก็ฝากติดตาม แต่ต้องกดแย่ทุกคลิปนะ ต้องกดแย่ทุกคลิปนะ ถ้าแบบเกลียดผมแล้วอย่าติดอุ้ยทุย ผมจะลบคลิปนี้นะเตือนแล้วนะ ลบไม่ได้ อ๋อไม่ใช่ จากการวิดีโอทำการลบคลิปนี้ แก้ไขการในเฟซ ผมขอผู้ติดตามสักพันคนเถอะ เออลืมไปถ้าถึงผู้ติดตามห้าร้อยแล้วกูจะเล่น Among Us โอ้ย Among Us โอเค คิด คิดยังไงกับวิดีโอนี้ไป ไปแล้ว โคตรอยากตายอ่ะ ผู้ติดตามรถอ่ะโคตร ถ้าพวกมึงยังเลิกติดตาม อ๋อกูรู้ละใครเลิกติดตามกูกูรู้ละกูรู้ละ กูรู้ละ กูรู้ละ search หาแป๊บ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะโอเคลบทิ้งไป ลบทิ้ง ผมไม่ใช่พวกสิบแปดบวก ดูไปเรื่อยๆนั่นแหละโอเค แปดห้าสี่สาม นะช่องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ มึงใช่ไหม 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 มึงใช่ไหมที่เป็นคนเลิกติดตามกู มึงใช่ไหมมึงแน่นอนกูว่ามึงแน่นอน มึงแน่นอนเป็นไปได้สูงไหม เพราะฉะนั้นแล้วผมว่า มันมีคนจับตาได้คนหนึ่งคือผมไม่แน่ใจว่าเขาเลิกติดตามผมหรือยังแต่ กู
จับได้นะ จับได้นะ ไอคอวออายอเหรอ แปลว่าผิดผิดผิด ทีฉันจับได้นะ ฉันจับได้นะ จับได้ บอกว่าจับไม่ได้ทำไม นี่นี่นี่
โอ้โห
เตรียมตัว จะด่าเหรอ ผมไม่รู้เรื่องเอาด่าเลยด่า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 ให้ชม จับได้นะ จับได้นะ ไปคอวออายอเหรอ ไปไปไปผิดผิดผิด
ควายยอควายไม่ใช่ควา คอควาย วอแหวนยอยักษ์ควายฟักควาย มึงไม่ได้ติดตามกูเพราะฉะนั้นแล้ว เพราะว่าไม่ใช่คนนี้และกูจะบล็อกมึง กูโคตรเกลียดมึงอ่ะ กูจะบล็อก บล็อกผู้ใช้ อืม ดูละ กูกูจะตั้งกลุ่มใหม่ละ กูจะติดตามข่าวสารมึงนะ กูจะติดตามข่าวสารมึงนะ กูจะติดตามข่าวสารมึง อืม เรียบ ล้อเล่นล้อเล่น เลิกรายงานผู้ใช้บล็อกผู้ใช้ เอิมบล็อกผู้ใช้การบล็อกผู้ใช้รายนี้จะทำให้ ผู้ใช้ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในวิดีโอคุณอัปโหลด บล็อกแม่งเลย บล็อกผู้ใช้อ่ะ บล็อกผู้ใช้แล้วคือกูจะเลิกบล็อกผู้ใช้โอเค ล้อเล่นเพื่อนย่า เออด่ากูเข้าไปกูไม่ได้แคร์หรอก
จับได้นะ จับได้นะ ไปคอวออายอเหรอ ไปไปไปผิดผิดผิด
คอวยอ คอ
ชี้
คอไอ
ฉันจับได้นะ ฉันจับได้นะ
ยอควายคอ
จับได้บอกว่าจับไม่ได้ทำไม
ยอ
นี่นี่นี่
กูรู้ว่ากูพิมพ์ด่ามึงกูพิมพ์ด่ามึงคิดว่ากูไม่รู้หรอย
เตรียมตัว
เห็นแล้วหมั่นไส้คลิปนี้ว่ะกูอยากรายงานไปทาง YouTube เพราะฉะนั้นแล้วกูจะลบคลิปนี้ยังไง ถ้ากูทำแบบนี้มันจะบล็อกกูก่อน มันจะบล็อกกูก่อนถ้าถ้าถ้ากูไม่บล็อกมันมันจะบล็อกกู คืน อ่ะ ถ้าผมลงคลิปนี้ถ้าผมไม่บล็อกมันมันก็จะบล็อกคืน อ่ะถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนะแล้วคลิปวิดีโอมันหายหมดเป็นเพราะมึงเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้บาย ไปละ โอเคไม่ช่างมัน